ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือยินดี ต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ ซึ่งเป็นแนวทาง สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้ครับคู่ร้อยสิบร้อยหน่วยสิบหน่วย แนวทางที่ผ่านมาก็ แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหนึ่งสี่ หนึ่งกับสี่ ก็แบ่งปันสองตัวนะแบ่งปันสองตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ ไม่ได้ก็แบ่งปันแนวทางสูตรสามตัวตรง แนวทางใหม่นี้ครับผม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน สี่หก แถวที่หนึ่ง สองสามสี่แถวที่สอง สี่แปดหกห้าแถวที่สาม จับชุดเอาเองนะท่านผู้ชมจับชุดเอาเอง ท่านก็แบ่งปันเน้นแปด เน้นแปดนะท่านผู้ชมเน้นแปดนะ ต่อไปครับผมใบนี้ สิบหน่วยสิบหน่วยล่าง สิบหน่วยล่าง ก็แบ่งปันรวมยี่สิบแปดชุด สิบหน่วยคัด ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า หนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสองเก้าสามหนึ่งนะ ก็ไล่ไปนะท่านผู้ชมก็ไล่ไปนะ ใบนี้ครับเด่นล่าง แบบสี่ตัว เด่นล่างแบบสี่ตัว หกห้าสี่สาม หกห้าสี่สาม เดี๋ยวท่านเด่นล่างนะสี่ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง เด่นล่างสี่ตัว ต่อไปครับผมใบนี้ สิบ สิบหน่วยล่าง ชุดที่หนึ่งชุดที่สอง รวมสามสิบแปดชุดนะเคปหน้าจอได้นะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสามนะท่านผู้ชม ก็ไล่ไปนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยดับ เด่นนะไม่ใช่ดาบนะเด่น เด่นสองสูตร จับคู่นะท่านผู้ชม สิบหน่วยสิบหน่วยไม่ชูนนะอดีตที่แล้วก็ไม่ชูน แนวทางใหม่นี้ก็ไม่ชูนแปดศูนย์กับสี่เจ็ด แปดศูนย์กับสี่เจ็ดจับคู่สี่ศูนย์ สี่แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดแปด สี่ศูนย์สี่แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดแปด เดี๋ยวทันเดี๋ยวทันที่แล้วก็ผ่านนะหนึ่งหกนะ หนึ่งหก ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับ ใบนี้ก็เบ่งปันแนวทางสิบหน่วยล่าง สิบหน่วยล่าง ก็แบ่งปัน ฝั่งละห้าตัว ศูนย์สามห้าเจ็ดแปด เก้าสองสามห้าหก ก็แบ่งปันชูนสาม ชูนสามชูนห้า ชูนสามชูนห้า ชูนแค่สองตัวนะชูนแค่สองตัว ต่อไปครับผมใบนี้ อินทรีพเนจรเบ่งปันห้าหนึ่งหกเก้า ห้าหนึ่งหกเก้านะห้าหนึ่งหกเก้า เบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณา ห้าหนึ่งหกเก้า สี่ตัวนะ ต่อไปครับผมใบนี้ หลักร้อย อดีตที่แล้วนะแนวทางของวันชาย ท่านผู้ชม เป็นอดีตนะ เราผ่านไปใบนี้ครับแนวทางดับสิบล่าง อดีตที่แล้วดับสี่ ดับสี่ผ่านนะ ดับสิบล่างดับสี่ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผมเบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันดับหนึ่งนะดับตัวเดียวหนึ่งดับหนึ่งตัวเดียวเนาะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันดับดับหนึ่งนะท่านผู้ชม ขอบคุณอย่างมากนะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับเลขกล้วย เลขงูกล้วยนะ เลขงูกล้วย อดีตที่แล้วผ่านหนึ่งหกนะ หนึ่งแล้วก็หกนะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปานอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปานอีกแล้วเราไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน ก็แล้วแต่นะมองใครมองมันตาใครตามันนะ ส่วนเอ็กมินก็แปด ศูนย์หกนะ เก้าสี่ แปดศูนย์หกเก้าสี่ ก็แล้วแต่นะท่านผู้ชม ขอบคุณอย่างมากครับนะ สำหรับข้อมูล ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย เวียงพิงดับรสน เวียงพิงดับร้อยสิบหน่วย เบ่งปันดับหกนะเบ่งปันดับหกนะ เวียงพิงเบ่งปันดับหก แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันดับห้า ดับห้าตัวเดียวนะ ดับห้า เบ่งปันดับห้านะดับรสนนะดับรสน แนวทางใหม่นี้ครับเบ่งปันดับห้า ต่อไปครับนะใบนี้ ใบนี้ครับ เด่นล่างสองตัว แปดศูนย์ แปดศูนย์ ในทันที่แล้วหนึ่ง หนึ่งสาม ในทันใหม่นี้ก็เบ่งปันแปดศูนย์สองตัวนะ เบ่งปันสองตัวยาวๆเนาะ แปดศูนย์ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูลเนี่ย ต่อไปครับใบนี้นกซี่ เบ่งปันตัวเดียวศูนย์นะ เบ่งปันศูนย์ตัวเดียว ร้อยสิบหน่วยนะร้อยสิบหน่วย ใบนี้ครับผม ใบนี้ครับร้อยสิบหน่วยนะร้อยสิบหน่วยห้าเจ็ด อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันห้ากับเจ็ดห้ากับเจ็ดนะ ต่อไปครับผมใบนี้ดับดับคู่ล่าง แปดสอง สามหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้า ศูนย์แปดหกเจ็ด เจ็ดสี่แปดห้า เก้าหกศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดสองเก้า สามศูนย์สี่หนึ่งห้าสองหกสาม คู่ดับ คู่ดับล่างนะคู่ดับล่างท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ ครบล่าง จับคู่นะจากหลายแนวทาง จากหลายแนวทาง สามศูนย์สามสี่หกเจ็ดแปด ศูนย์สามสี่หกเจ็ดแปด จับคู่หกแปดเจ็ดแปดแปดแปด หกแปดเจ็ดแปดและก็แปดแปดนะท่านผู้ชม เบ่งปันสามคู่นะเบ่งปันสามคู่ให้ พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับดับล่าง เบ่งปันดับ ท่านผู้ชมใบนี้เป็นอดีตที่แล้วนะ ต่อไปครับผมใบนี้ความทรงจำนะ เด่นล่าง แปดหนึ่ง เด่นล่างแปดกับหนึ่ง เด่นล่างแปดกับหนึ่ง อดีตที่แล้วหนึ่งสี่หนึ่งสี่ หนึ่งสี่พันหนึ่ง เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปัน หนึ่งแปดนะหนึ่งแปด ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เบ่งปันแนวทางวิ่งตัวเดียวล่าง เบ่งปันสาม เบ่งปันสามตัวเดียวนะเบ่งปันตัวเดียวสาม เบ่งปันสามตัวเดียวท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ต่อไปครับนะใบนี้ ความทรงจำเด่นบน สูตรใหม่หนึ่งห้า อดีตที่แล้วสามเจ็ดผ่านเจ็ด แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันหนึ่งห้าสองตัว แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันสองตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับผม สิบบนนะคนไต้สายด่วน อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับแปดเก้าสอง เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน แปดเก้าสองสามตัวนะสามตัวให้ ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ใบนี้ครับ ดับหลักร้อยดับเจ็ด นะดับเจ็ดตัวเดียว อดีตที่แล้วดับสี่ผ่านนะอดีตที่แล้วดับสี่ก็ผ่าน เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปันดับเจ็ดตัวเดียวเนาะดับตัวเดียวเจ็ดดับเจ็ดตัวเดียวนะ
เมื่อไม่สามารถควบ
ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ครับความทรงจำนะ ดับชุดบนล่าง ฝั่งซ้ายดับคู่บนหนึ่งเก้าสองสองสามห้าสี่แปดห้าหนึ่งหกสี่เจ็ดเจ็ดแปดศูนย์เก้าสาม ดับคู่ล่างสองเก้าสามสองสี่ห้าห้าแปดหกหนึ่งเจ็ดสี่แปดเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์สามนะ ต่อไปครับผม ถ้าผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม